สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง พิธาพร้อมถ้าสรยุทธให้ร้องคู่ชลน่าน เผยอยากร้องเพลงขอให้เหมือนเดิมกับอุ๊งอิ๊ง เมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2566 ที่อาคารมาลีนนท์ นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์หลังออกรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ โดยผู้สื่อข่าวถามว่าถ้ามีโอกาสจะร้องเพลงคู่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย หลังจากถูกแซวภาพการสวมกอดระหว่างการแถลงข่าวที่พรรคประชาชาติเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยนายพิธากล่าวว่าตอนนั้นเห็นข่าวคุณสรยุทธสุทัศนจินดา ร้องเพลงของเฉลียงแต่ถ้าเป็นรุ่นผมต้องเรียกว่าของสครับ ถ้าพี่ยุทธร้องให้ผมกับคุณหมอชลน่านก็จะไปซ้อมมาเมื่อกี้แกะคอร์ดเพลงเธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอแล้ว นายพิธากล่าวอีกว่า หรือจะร้องเพลงขอให้เหมือนเดิมกับคุณอุ๊งอิ๊งดี เพราะเพลงนั้นก็เล่นได้เพลงขอให้เหมือนเดิมไม่น่ายาก ผู้สื่อข่าวแซวว่าให้ร้องวันที่ 6 มิถุนายนนี้ที่จะมีการประชุม 8 พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลที่พรรคเพื่อไทยนายพิธายิ้มพร้อมพยักหน้า ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ